สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขออนุญาตยกมือไหว้มือเดียวนะคะเพราะว่าอีกมือนะคะถือกล้องนะคะสวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
รถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour ครับสวัสดีครับ
ใช่นะคะวันนี้เป็นวันแรกนะคะที่รู้สึกแบบว่า happy นะคะทุกคนนะคะก็ หลังจากที่วันที่ผ่านมานะคะสองวันเนาะเออนั่นแหละนะคะก็มีปัญหานะคะแล้วก็มีอุปสรรคนะคะเข้ามาทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ทำให้เรา ได้เอ่อแก้ไขนิดหน่อยค่ะนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็เข้าสู่สถานการณ์ปกติแล้วนะคะทุกคนอืมเนาะ ก็สำหรับ นะคะ เอ่อ สถานการณ์นะคะเป็นยังไงยังไงเรื่องราวนะคะทุกคนก็คุณแม่นะคะขออนุญาตแล้วก็ขอโทษทุกๆคนมากๆเลยนะคะคุณแม่ไม่อยากจะพูดอะไรขึ้นมาเพื่อให้มันเป็นประเด็นแล้วก็ต่อยอดแล้วก็พูดกันไป เอ่อ หลายอย่างอะนะคะทุกคนแล้วก็คุณแม่ก็ไม่อยากให้แบบนู่นนี่นั่นนี่หรือว่าอะไรต้องเดือดร้อนหรือว่าอะไรอีกแล้วนะคะทุกคนมันเป็นเรื่องที่ เอ่อมันเคลียร์แล้วแล้วก็เข้าใจทุกอย่างแล้วก็มันมันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้แบบเรียนรู้กันมากพอนะคะทุกคนมันก็เลยอาจจะทำให้แบบบางอย่างมันคลาดเคลื่อนแล้วก็เข้าใจผิดนะคะอืมแต่ว่าทุกอย่างนะคะมันสามารถแก้ไขได้แล้วก็คุยกันได้คือจะอธิบายว่า คือให้เข้าใจว่าคุณแม่เนี่ยนะคะทุกคนก็คือ safe ที่สุดแล้ว save ทุกอย่าง save ตัวเอง save ทุกคน save เอ่อ รอบข้างอะค่ะทุกคนให้มันให้มันแบบว่า happy ที่สุดให้มันมีความสุขที่สุดแล้วก็ยุติธรรมและถูกต้องที่สุดค่ะทุกคนนะคะไม่ได้แบบมีเจตนาที่อะไรแล้วแบบ ทำแบบว่าเอออยู่ดีๆแบบว่าหา ทำไมไม่พูดแล้วไม่อธิบายอะไรเงี้ยคือ คุณแม่อยากจะบอกว่าบางครั้งอะ เออ มันละเอียดอ่อนแล้วก็ลึกซึ้งมากเกินไปค่ะทุกคนในการที่จะพูดอะไรขึ้นมาแต่ว่าสรุปง่ายๆแล้วกันอะสรุปง่ายๆแล้วตอนนี้คือคุณแม่นะคะก็อยู่กับ อยู่สวนของเจ๊ต่อนะคะแล้วก็มีหน้าที่นะคะแบบคุยกันแบบคือหน้าที่เต็มรูปแบบเลยคือดูแลสวนให้สะอาดเรียบร้อยพร้อมกับการที่เราแบบ สามารถใช้ชีวิตนะคะแล้วก็ปลูกผักนะคะขายได้อย่างที่เราตั้งใจเอาไว้นะคะเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ มีหน้าที่ในการ จัดการในเรื่องเกี่ยวกับ ทำความสะอาดก่อนนะพ่อเนาะแล้วก็ติดป้ายนะคะขายให้กับเจ๊นะคะทุกคนแล้วคือสรุปแล้วเรามีหน้าที่อยู่กับเจ๊ตรงนี้จนเราขายที่ตรงนี้ได้อะค่ะทุกคนเออโดยที่ไม่ต้องเอ่อกังวลว่าเออเราจะอยู่ถึงเมื่อไหร่ใดๆเนาะ
ครับ
ก็คือขายที่ได้ก็คือเมื่อนั้นอะค่ะทุกคนอาจจะสองปีสามปีห้าปีสิบปีอย่างเงี้ยเออนะคะก็คือ คุณแม่ก็คุยกับเจ๊ตกลงกันเรียบร้อยแล้วด้วยความรักนะคะคุณแม่นะคะเป็นคนที่พูดจาแบบตรงๆนะคะเวลาไปคุยกับผู้ใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นเจ๊หรือว่าใครก็แล้วแต่นะคะที่คุณแม่รู้จักมาคุณแม่เป็นคนพูดจาแบบว่า ตรงไปตรงมาแล้วก็ฉะฉานแต่บางครั้งการที่เราอยู่ในสื่อออนไลน์โซเชียลหรือว่า ตรงเนี้ยเราพูดไปมันก็จะเป็นประเด็นไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะถกเถียงกันแล้วมันก็จะกลายเป็นเรื่องเหมือนนินทาทุกคนเข้าใจความหมายไหมนะคะแล้วก็นี่แหละถ้าคนที่เข้าใจคุณแม่ก็จะเข้าใจแต่บางท่านก็อาจจะยังไม่เข้าใจแต่ไม่เป็นไรค่ะนะคะก็นั่นก็เป็นสิทธิ์ของ ทุกคนนะคะเออที่จะไม่เข้าใจคุณแม่หรือว่าสงสัยอะไรมันเป็นสิทธิ์ของทุกคนนะแต่คุณแม่ก็อยากจะแจ้งแบบคร่าวๆไว้ตรงนี้นะคะ ว่าประมาณนี้นะคะ อืม ต่อไปนะคะ ก็คือสวนตรงนี้ก็จะงดงามนะคะ เต็มไปด้วยผักปลอดสารพิษเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็น่าอยู่เหมือนเดิมนะคะนะคะ แล้วก็จะมีแบบอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยค่ะณสวนตรงนี้แล้วก็ชีวิตของเราสองคนตายายนะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วก็เหมือนเดิมปลูกผักนะคะ อยู่กับลูกอยู่กับธรรมชาติอยู่กับธรรมะแล้วก็พาว่างๆก็พาทุกคนไปเที่ยวเหมือนเดิมเนาะ
ครับ
อาจจะเอารถบ้านออกไปจอดนอนที่ไหนก็ได้ไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ อืม ก็ไม่ต้องกังวลแล้วว่า เออจะเอ่อชีวิตมันจะ เป็นยังไงนะคะ แต่ก่อนเราอยู่เราก็กังวลเนาะว่านู่นนี่นี่ว่าเออจะอาจจะแบบ เขาอาจจะมาไล่เราตอนไหน แต่ตอนนี้คือแบบเข้าใจตรงกันแล้วก็คืออยู่จนแบบนู่นอะขายที่ได้อะไรเงี้ยนะคะ เพราะเรามีหน้าที่รับผิดชอบแล้ว เพราะว่าได้รับมอบอำนาจมาแล้วทุกคนเออเนาะตรงนี้แบบ ชัดเจนแล้วอะไรเงี้ยแต่ก่อนคือไม่ได้แบบคุยกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไงทุกคน อืม ก็ วันนี้ก็รู้สึกมีความสุขก็เลยแบบพูดให้ทุกคนฟังคร่าวๆแค่นี้แหละนะคะ อืมเนาะอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน แล้วก็ วันนี้นะคะ เราสองคนตายายนะคะ ก็ตื่นเช้ามานะคะ ทุกคนก็ ทำหน้าที่เหมือนเดิมค่ะนะคะ ก็คือทำงาน วันนี้คุณพ่อนะคะ ก็ขอคุณแม่นะคะ มาตลาดพระเนาะเออมาผ่อนคลายอะไรเงี้ยแล้วก็เลยพาคุณพ่อออกมาแล้วเสร็จปุ๊บนะคะ ออกจากตลาดพระปุ๊บคุณแม่ก็ กับคุณพ่อก็มาที่ร้านชาบูค่ะนะคะ เพื่อมาเอากล่องโฟมค่ะ ทุกคนเพื่อที่จะไปปลูกผักนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลย เออไม่รู้ว่าเขามีไหมเราไม่ได้มา เขาไปข้างหลังนู่น
บอกน้องดีกว่า
อืม ดูค่ะดู
น้องครับ ตาอยู่ก่อน
ทุกคนกล่องโฟมมันอยู่ตรงนู้นนะแต่ไม่รู้ว่าเหลือหรือเปล่าว่าเราไม่ได้มาสองวัน นัดวันนั้นแต่ไม่ได้มานะพ่อเนาะเพราะว่ามัวติดเนี่ยธุระเนี่ยค่ะ มาไม่ทันอ่ะทุกคนเพราะเรามัวแต่ติดธุระนะคะคือมาถึงนี่คือเขาเอาไปหมดแล้วค่ะทุกคนต้องมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เนี่ย เสียดายจังเลย เดี๋ยวต้องไปดูร้านอื่นแล้วค่ะทุกคนนะคะ อืม สรุปแล้วตอนนี้เราเป็นยังไงพ่อหลังจากที่เราไปดูกล่องโฟมอ่ะ
กล่องโฟมไม่มีครับ มีคนเอาไปแล้วครับ
เอ่อ มาเอาไปแล้วเมื่อ วันที่ผ่านมาตอนที่เราเราว่าจะมาเราจะไม่ได้มาเพราะเรามัวแต่ติดธุระเออนู่นนี่น่าจะมาก็ไม่ได้มาเพราะมัวแต่มีงานอย่างอื่นเข้ามาใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
พอเรามาอีกทีนึงปุ๊บเขาเอาไปหมดแล้ว
เขาเอาไปหมดแล้วครับ
ใช่นะคะ
ไม่เหลือแล้วครับ
แล้วก็เขาก็บอกว่าเออให้มาแบบอาทิตย์ อาทิตย์นี้ต้องรีบมาดูเลยหนึ่งอาทิตย์ละครั้งเพราะมันจะโฟมมันจะมีอาทิตย์ละครั้งเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่แล้วแต่แต่ตอนนี้คุณแม่คิดว่านะคะเราไม่ทันเขาหรอกทุกคนเพราะว่างานเราไม่เหมือนคนอื่น
ใช่ครับ
เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เออเราก็เลยกะว่าเดี๋ยวเราอ่ะมันจะมีที่เชียงใหม่อะค่ะทุกคนหนองหอยเหรอ
ครับ
ตรงไหนที่พ่อบอกอะที่
เดี๋ยวที่หนองหอยครับ
ที่เขาขายอะ
ครับ
ทุกคนอันนั้นเขาขายเลยมันขายเยอะไหมมีเยอะไหมที่พ่อเห็นอะ
ก็เดี๋ยวจะโทรไปถามเขาก่อนครับ
เออนั่นแหละทุกคนสรุปแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายๆนะคะหรือว่ายังไงเดี๋ยวเราก็จะไปดูตรงหนองหอยเนาะ
เดี๋ยวคุณพ่อจะโทรไปถามเขาก่อนแล้วก็
เออ
ว่ายังไงแล้วก็จะไปเอาครับ
ใช่ค่ะคือตอนนี้คือเราเราต้องการกล่องโฟมมันต้องลงทุนอ่ะทุกคนเพราะว่าเราต้องการปลูกผักเนาะเราคิดอะไรไว้เราก็ต้องทำแบบนั้นนะคะอืมก็คือจะทำในส่วนของแนวข้างหน้าก่อนนะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วก็ไล่ทำในส่วนที่อื่นๆไปอะไรเงี้ยตอนนี้สบายใจแล้วค่ะทุกคนคือเต็มที่แล้วเนาะ
ครับ
เออสรุปเลย
คุณพ่อมะละกอคุณพ่อจะได้
happy
ผลิตผลอยู่นะครับ
ใช่นะคะก็คือแบบว่าตอนนี้แบบว่าทุกอย่างมันลงตัวทุกอย่างทุกคนมันดีมากเลยต้องขอบคุณผู้มีพระคุณด้วยนะพ่อเนาะ
ครับขอบคุณ
ที่แบบ
เอฟ ซี ทุกคนด้วยครับ
ใช่แล้วก็ขอโทษทุกอย่างนะคะทุกคนที่แบบว่า เอ่อทำให้แบบว่าต้องทุกข์ใจด้วยนะคะอืม
ครับ
ก็ขอบคุณ เจด้วยขอบคุณทุกอย่างนะพ่อเนาะขอบคุณทุกอย่างบนโลกใบนี้ใช่ค่ะอืม
ขอบคุณทุกอย่างบนโลกวันนี้ครับ
ก็เดี๋ยวเราก็มาปลูกผักเดี๋ยวต้องเดี๋ยวตอนไปประมาณกี่โมง เอามาทำธุระข้างในบ้านเสร็จก่อนค่ะทุกคน
ครับ ต้องบ่ายๆเข้าไปกับแม่เดี๋ยวพ่อ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพ่อจะโทรไปหาเขาก่อนครับ
ใช่สรุปแล้วคือเดี๋ยวเราไปเราไม่ต้องมาที่ร้านชาบูแล้วทุกคนเพราะมันไม่ทันเขาเดี๋ยวเราเราไปซื้อเอาเลยดีกว่าไกลหน่อยแต่เราก็ยังชัวร์ว่ามันมีเนาะ
ครับ ไม่ทันครับ ครับ
เออ โอเค
เพราะว่าร้านชาบูก็อาทิตย์หนึ่งมีก็ไม่ถึงสี่ห้ากล่องครับ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวคุณพ่อเขาก็จะเดินระบบน้ำก่อนค่ะทุกคน เดินระบบน้ำณขณะที่ยังไม่ได้ไปเอาของโฟมก็เดินระบบน้ำก่อนนะพ่อเนาะ
ครับ
เออเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้เราก็ออกจากตรงนู้นที่ว่าไปดูกล่องโฟมแล้วกำลังเดินทางกลับค่ะ อันนี้ก็คือเส้นทางที่เรากำลังจะกลับนะคะ นี่มาถึงบ้านแล้วนะคะ พอดกพอดก อันนั้นนั่นนั่นดีใจเหรอคะ ดีใจเหรอคะที่พ่อแม่มา มาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนตอนนี้โอ้ ทุกคนดูดิ ดูดิพระอาทิตย์อะสวยมากเลยเหมือนท่านจะดีใจนะเนี่ย โอ้โห ขนลุกเลย ทุกคนดูดีท้องฟ้าสวยมากเลยทุกคน อู้เห็นก้อนเมฆขาวๆนะคะไกลๆอยู่ตรงนู้นนะคะดูสิเป็นรูปเป็นร่างนะคะอืม สวยมากเลยดูดีมันตัดกันไปหมดเลยค่ะทุกคน นะคะกับที่ตรงนี้นะคะเออใครที่แบบว่าแบบ มีแบบรวยๆนะคะทุกคนรู้จักคนรวยๆนะคะแบบมหาเศรษฐีนะคะที่ต้องการแบบบ้านพักตากอากาศนะคะที่แบบ มีความสุขนะคะอยู่แล้วเฮงอยู่แล้วรวยนะคะ อยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮงนะคะอยู่แล้วมีความสุขนะคะเพราะว่าที่นี่นะคะเป็นสถานที่ที่แบบว่ามีความสุขมากๆค่ะทุกคนนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็ หลังไมค์ได้เลยนะคะ แอท เจ็ดสี่เจ็ด เอฟ ซี จี ดับเบิล อาร์ นะคะ อ่าโอเคมาค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรานะคะจะมาสาธิตให้ท่านผู้ชมดูว่ากล่องโฟมที่เราได้มาเราจะเอาไปทำยังไงบ้างนะคะ แต่ต้องขออนุญาตกางร่มนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลา เช้าสายๆนะคะ ทุกคนแดดมันก็เริ่มแรงแล้วเนาะอืมมา เพราะว่า เดี๋ยวฝ้านะเดี๋ยวฝ้าขึ้นนะทุกคน เพราะว่าคุณแม่ไม่ได้ใช้เสื้อคลุมหน้ามา มา โอ้โหพ่อดูดิ
ป่งอีกแล้ว
ฮะ
ยาคา
เนี่ยทุกคนดูดิหญ้าเนี่ยต้องตัดอะแต่มีความสุขดีนะทุกคนเรา happy เพราะว่าเราชอบค่ะทุกคนเราไม่ได้ทำด้วยความฝืนเนาะเนี่ยเราจะวางแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวไปเอามาอีก ทุกอย่างเราทำด้วยความสุขค่ะทุกคนมันก็เลยมันก็เลยไม่เหนื่อยอะค่ะอืม วางให้ท่านผู้ชมดูก่อน โอ้ยระวังงู เดี๋ยวเรามาอยู่นะคะ ทุกคนก็คือมันจะไม่มีอะไรไปเรื่อยๆเพราะว่า เขาที่นี่ก็คือมันเป็นธรรมชาติมันเป็นออร์แกนิกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันเป็นสวนที่ไม่มีสารพิษอะทุกคนก็คือปลูกอะไรก็ขึ้นปลูกอะไรก็ดีนะคะ นี่นะคะ ดินเดิมอะเนาะพ่อเนาะ เนี่ยค่ะ เราจะเรียงแบบนี้ ถ้าเราไล่กล่องโฟมมานะคนอย่างที่ที่บอกนะเราไปซื้อมาเพิ่มอะ เราจะเรียงจนสุดนี่เลย แล้วก็อย่างที่บอกเป็นแนวนี้แล้วก็ตรงกลางนะคะ ทีนี้เสร็จปุ๊บ อ่าเราก็จะเดินระบบน้ำนะคะเออเดินระบบน้ำแล้วก็เอาดินใส่นะคะ เราถึงจะเพาะปลูกตอนนี้ไม่ใช่ว่าเราจะทำปลูกก่อนนะคะทุกคนคือเราต้องวางระบบให้หมดก่อนนะคะ ทุกอย่างมันต้องเป็นระบบมันจะได้ควบคุมง่ายเนาะอย่างตอน อ่าสายๆมานะคะ เดี๋ยวเรากินข้าวเช้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อก็จะ อ่ากินข้าวเช้ากันเสร็จปุ๊บนะคะ คุณพ่อก็จะมาเดินระบบท่อ พี อี พ่อจะทำเองใช่ไหม
มันต้องทำเองอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่างบประมาณนะคะ ทุกคนจ้างผู้ช่วยมันไม่มีนะทุกคน
ไอ้ พี อี เนี่ยมันเดินอยู่แล้วแม่ แต่เพียงแต่ว่า
เออ
ถ้าเรา อันเนี้ยเราเจาะแล้วก็ใส่สปริงเกอร์เล็กแค่นั้นเองมันไม่ได้มีอะไร
อ่า ใช่สรุปแล้วนะคะ เดี๋ยว มานี่พ่อพ่อถอยไปนิดนึง เนี่ยนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อจะเอาท่อเอา พี อี มาต่อเพิ่มนะคะ พี อี ที่มันเหลือใช่ไหม
ครับ
มาต่อตรงนี้ค่ะ ทุกคนแล้วก็เดินเดินตามแนวนี้ไว้เลยค่ะ แต่ตอนนี้มันยังร้อนอยู่พ่อถอยไปนิดนึงใช่ตอนนี้คือมันยังร้อนอยู่ค่ะ ทุกคน ทุกคนลองพ่อแพนไปที่กล่องโฟมหน่อย ถ้ามันใส่ดินจนเต็มทุกคนแล้วเราปลูกอ่ะทุกคนลองคิดดูว่ามันจะสวยงามแล้วก็น่ากินขนาดไหนแล้วเราจะภูมิใจขนาดไหนแล้วมันเป็นผักปลอดสารพิษด้วยนะพ่อเนาะ
ครับ
คิดดูแล้วเราก็เก็บไปทำอาหารนะทุกคนดูดิมัน happy มากเลยนะ เออดูสิแล้วตรงนี้ ดูมะเขือมะแขด้วยพ่อดูดิเขามีความสุขเนาะ
เขือพวง
ใช่ทุกคนแบบว่าเหมือนเขามีความสุข มากเลยอ่ะคือมันเป็นพลังงานบางอย่างที่ บางครั้งอ่ะ บางท่านอาจจะเข้าใจแต่บางครั้งบางท่านก็อาจจะยังไม่เข้าใจแต่ก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะว่าธรรมชาตินะคะคือพลังงาน เราก็คือส่วนหนึ่งของธรรมชาติทุกอย่างมันคือพลังงานทุกคนถ้าเรามีความสุขเรา happy เรามีความรักนะคะสิ่งที่อยู่รอบตัวเราหรือว่าธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเราเขาก็จะมีความสุขเขาจะเบิกบานทุกคนคุณแม่สัมผัสพลังงานตรงนั้นได้ค่ะอันหนึ่งบอกว่าเราอยู่ที่นี่นะคะเราไม่ได้อยู่เพียงเพราะว่าเรามาอยากอยู่แต่เราพอมาอยู่แล้วปุ๊บเรามีความสุขค่ะทุกคนเราก็อยากจะรังสรรค์ที่ตรงนี้ให้มันให้มันเหมือนสวนสวรรค์และให้มันมีชีวิตชีวาค่ะทุกคนอืมเนาะอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วก็อย่างที่บอกหญ้าพ่อถอยไปตรงนั้นหน่อยท่านผู้ชมจะได้เห็นตรงนี้นะคะเราก็คุยกับคุณพ่อแล้วว่าหน้าฝนเราจะตัดอาทิตย์ละสองครั้งอันนี้เราตัดอาทิตย์ที่แล้ววันไหนพ่อ
จำไม่ได้แล้วแม่
เออแต่ว่า
ผ่านมาประมาณสี่วันเอง
ใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยววันเสาร์หรือว่าอาทิตย์เราก็จะตัด เราก็จะตัดอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคนนะคะช่วงนี้เพราะว่าเพื่อการควบคุมไม่ให้หญ้ามันขึ้นสูงนะคะเพราะว่าถ้ามันขึ้นสูงแล้วเราไม่ตัดอ่ะมันจะมาตัดอีกทีนึงมันจะเหนื่อยค่ะเราก็ต้องวางระบบแบบนี้นะคะทุกคน นะคะอืมเห็นไหม เดี๋ยววันถ้าไม่วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะเดี๋ยวจะคุณแม่นะคะจะเขียนกระดานไว้เลยว่าตัดหญ้าวันไหนวันไหนอะไรเงี้ยจะเขียนว่ากันลืมนะทุกคนเออพอครบกำหนดแล้วก็คือจะไม่ทำงานอื่นเราจะตัดหญ้าแต่ตัดในช่วงเช้าเนาะ
ช่วงเช้าครับ
กับช่วงเย็นใช่คือจะมีเวลาตอนนี้คือสวนแปดไร่อะทุกคนถ้าเราไม่วางระบบนะคะเราไม่วางมีการวางแผนมันควบคุมยากค่ะเพราะว่าเราไม่ได้แค่ตัดหญ้าแต่เราบริหารอย่างอื่นนั่นถึงบอกว่าการบริหารการจัดการหรือจัดอะไรเป็นหมวดหมู่เนี่ยสำคัญมากค่ะทุกคนเพราะมันง่ายนะคะมันง่ายแล้วก็ทำให้เรา save เวลา save กำลังนะคะแล้วก็ทำให้เราแบบมีความสุขด้วยค่ะไม่กดดันเงี้ยอืมเนาะมีเวลาไปไปใช้ชีวิตอย่างอื่นได้ด้วยเงี้ยไป happy ไปอะไรก็ว่าไปเนาะอืม โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นบ้าง เหมือนอันเนี้ยคลิปเนี้ยเหมือนเป็นการเริ่มต้นกันใหม่นะคะทุกคนนะว่าเพราะว่าคุณแม่กับคุณพ่อจะอยู่ที่นี่ตลอดไปนะคะอืมก็เหมือนเราได้มารู้จักกัน ว่าทำอะไรกันบ้างใหม่เนาะเออและอย่างมะละกอทุกคนอย่างมะละกอเห็นไหมที่มันเหลือจากการที่เราเอาไปปลูกในส่วนต่างๆนะคะคุณคุณพ่อเขาก็จะเริ่มเอาไปปลูกข้างหน้าใช่ไหมพ่อ
ครับ
อ่าเพราะว่าข้างในส่วนของข้างหน้าเนี่ยมันเป็นส่วนที่ น้ำจะ ไม่ท่วมเยอะ
ครับ
นะคะแต่ว่าถ้าเราอยู่ไปเรื่อยๆนะทุกคนจริงๆตรงเนี้ยนะคะน้ำก็ไม่ได้ท่วมหรอกคุณแม่ไปถามดูแต่ว่ามันเกิดจากอะไรนะ เขามาซ่อมถนนแล้วทำให้แบบ
เขาสร้างถนนตัดผ่านไง
เออตัดเผือผ่านแล้วมันก็เลยทำแต่ว่าแต่อีกหน่อยเขาจะเอาท่อออกค่ะทุกคนมันแล้วมันก็จะไม่ท่วมแล้วเนาะแต่อันนั้นก็ เดี๋ยวก็ว่ากันนะคะทุกคนแล้วก็เนี่ยคุณพ่อก็จะเอาไปปลูกข้างหน้าเพราะข้างหน้าเนี่ยมัน มันน้ำมันแบบไม่ได้ท่วมเยอะใช่ไหมพ่อ
ครับ
เออนะแต่อีกหน่อยมันไม่ท่วมแล้วนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกเราไปแก้ไขตรงท่อตรงนู้นเนาะก็ก็สบายเลยมะละกอก็จะไม่ตายแล้วเนาะพ่อเนาะหน้าฝนใช่ไหม
ครับ
ตรงนี้ เนี่ยทุกคนดูดิ ทุกคนดูดิ มันกี่ต้นเนี่ยพ่อได้ไหม
ก็สี่ห้าสิบต้นนะครับ ยังมีอยู่
เนี่ยทุกคนสี่สิบห้าสิบต้น ถ้าเราไม่เอาไปหาที่ลงอ่ะเขาก็ต้องแห้งตายอ่ะ ดูแต่ละต้นผอมมากเลยอ่ะ
ก็
พ่อให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆ
เราถ้าถ้าเขาโตเขาเขาอ้วนอ่ะ มันก็จะไม่รอดไง แต่ตอนนี้เขาผอมคือเขาอยู่ในถุง
ใช่คือคือเราจะเอาเขา
รากเขาไม่เดิน
อืม คือเราจะเอาเขานะคะ ไปฟื้นฟูชีวิตอีกครั้งค่ะ ดีกว่าปล่อยให้เขาทิ้งแบบนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืมก็เลยเนี่ยอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นคือแปลงในส่วนที่รถบ้านเราจอดคือนั่นแหละคุณพ่อปลูกไปกี่ต้นนะ
นั่นก็เกือบสามสิบแล้วครับ
อ่านะคะ เดี๋ยวก็จะปรับพื้นที่ตรงนู้นแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปลงให้หมดเลย
ใช่ครับ
ตอนนี้รู้สึกสบายใจมากรู้สึกเป็นอิสระทุกคนไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว คือทำเต็มที่เลยอะไรเงี้ย อืมเนาะนั่นแหละนะคะ ก็รอกินพืชพันธุ์ปลอดสารพิษกันได้เลยนะคะค่ะทุกคนทุกทีเอ๊ยอะไรปะคือต้องถ่ายให้ท่านผู้ชมเห็นทุกมุม เพราะว่าทุกทีเราไปใช้ชีวิตกันตรงนู้นเนาะเราไม่ค่อยได้มารีวิวกันตรงนี้ บางท่านก็อาจจะอยากเห็นมุมตรงนี้บ้างอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าไม่ได้เห็นนานแล้ว อย่างตรงเนี้ยเห็นไหมคุณพ่อก็ตัดหญ้าจนเกลียนหมดเลยทุกคนดูสะอาดสะอ้าน แล้วก็นี่ก็จะเป็นชะอมนะคะ ที่เราเคยปลูกไว้นะคะนี่เห็นไหมเริ่มมียอดแล้วพ่อเดี๋ยวต้องจัดสักหม้อแล้วพ่อ
กินได้แล้ว
หรือไม่ก็เอาไปเจียวใส่ไข่เนี่ย
เอาไว้แกงแกงแคแม่
ใช่ทุกคนดูดิยอดอะสวยงามมากเลย
กินได้แล้ว
รักนะคะชะอมจุ๊บจุ๊บขอให้มีความสุขกับการเจริญเติบโตนะคะขอให้มีความสุขกับการมีชีวิตบนโลกใบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นชะอมแล้วก็ทุกอย่างบนในสวนนี้ด้วยค่ะขอให้มีความสุข happy มากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่แบบว่าให้อากาศให้ให้ธรรมชาติให้ความสวยงามแล้วก็ให้ชีวิตนะคะเนาะเราเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันทุกคนท้องฟ้าก้อนเมฆหรืออากาศทุกอย่างจักรวาลเราเป็นส่วนหนึ่งของเนี่ยสังขารเนี่ยเนาะเนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหมตรงนี้เออพูดเดี๋ยวจะมันจะไม่ได้ ตรงนี้นะคะ ก็จะเอากล่องโฟมวางเหมือนกันค่ะทุกคนกล่องโฟมวางนะคะ แล้วก็ปลูกนะคะ อืมแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เราจะเว้นไว้ก่อน เพราะว่าเราจะไปตรงนู้นให้หมดก่อนนะพ่อเนาะตรงนี้จะเว้นไม่ทำอะไรเตื้อไปพ่อแต่ว่าเราจะตัดหญ้าตลอดดูแลตลอด
ครับ
เพราะว่าให้มันเรียบร้อยทุกคน คือถ้าเราถ้าเราอยู่ที่ไหนหรือว่าเราทำอะไรสักอย่างเนี่ย ความสะอาดเนี่ยนะคะ บางคนมองข้ามนะคะ ไม่ว่าเราจะทำงานทำธุรกิจร้านอาหารหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ การหัวใจสำคัญคือความสะอาด การเป็นระเบียบเรียบร้อยทุกคนเออนะคะ ถ้าไม่มีและไม่มีสิ่งเหล่านี้นะคะ ก็คือมันไม่ได้ค่ะนะคะ มันมันไม่ถูกต้องค่ะเนาะก็ถึงบอกว่าแม่จะทำสวนเราก็ต้องทำสวนแบบมีคุณภาพ และต้องสะอาดต้องเป็นระเบียบค่ะ อันนี้คือนิสัยของคุณแม่นะที่คิดแบบนี้มีมุมมองแบบนี้เนาะแต่คนอื่นจะเป็นไงคุณแม่ไม่รู้นะแต่ว่าอันนี้เราพูดถึงตัวเองนะคะ นี่ แล้วก็ตรงนี้ ทุกคนดูดิ ไม้ไผ่ที่เหลือตรงนี้นะคะทุกคนเออเราก็จะแบ่งนะคะไปทำมันยังใช้ได้อยู่นะพ่อเนาะ
เอาไว้ทำค้างผัก
ใช่เราก็จะทำค้างแล้วก็เอาสแลนทุกคน นี่ใส่สแลนเหมือนเดิมอย่างเหมือนที่ฝั่งนู้นค่ะ นะคะเรานอกจากว่าเราจะ ปลูกต้นผักต่างๆแล้วเนาะที่พูดมานะคะหกสิบชนิดนะที่เราเดี๋ยวไปซื้อก้ามานะคะที่เขาเพาะขายเอามาชำๆเงี้ยเราก็ยังจะเพาะมะละกอเพาะก้ามะละกอเพาะก้าต่างๆอีกนะคะอันนี้คือเป็นเป็น step เนาะเอออ่ะไปนะคะทุกคนมา พาชิววันนี้พาชิวทุกคนได้ผ่อนคลายแล้วพาชิว เดินตามมานะคะทุกคน พ่อดูผีเสื้อสิพ่อ พ่อดูดิท่าน
อ๋อ ผีเสื้อเยอะเนาะ
ท่านผู้ชมจ๋า
ตอนนี้ผีบ้าชี้ผีเสื้อ
ใช่ผีบ้าชี้ผีเสื้อคือจะบอกท่านโอ้นี่น่ะทุกคนดูนี่ดูคือคือจะไม่แม่จะบอกว่าสถานที่ตรงนี้นะคะ คือจะบอกว่าเขาเหมือนมีชีวิตอะทุกคนคือคุณแม่ไม่รู้นะทุกคนว่าทุกคนรู้สึกไงแต่คุณแม่รู้ว่าที่ตรงนี้มันมีชีวิตตั้งแต่เราสองคนตายายมามันมีนกนะคะที่หางเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินใช่ไหม
ใช่สีฟ้าครับ หางยาว
ใช่มันมีนกแบบแปลกที่มันหน้าตาสวยมากทุกคนคือมันเหมือนนกสวรรค์นะทุกคนมันเหมือนนกเทพธิดาค่ะที่มาอยู่ในสวนเมื่อเช้าคุณแม่ตื่นมาให้อาหารน้องปลานะคะคุณแม่ก็เห็นมันบินอ่ะทุกพ่อหนูเห็นมันบินตรงเนี้ย
ๆใช่ใช่ใช่เขาจะอยู่นี่ห้าหกตัว
มาเกาะต้นมะม่วงตรงเนี้ย คือหางของเขาเห็นชัดมากขนาดคุณแม่อยู่ไกลนะทุกคนแต่คุณแม่หันมองมามันเห็นชัดมาก
หางยาวสีฟ้า
ใช่หางของเขาเป็นสีฟ้ามันเรืองแสงด้วยหางของเขาเรืองแสงใช่ไหม
ใช่ใช่ คล้ายๆปีกแมงทับอ่ะ
ใช่แล้วก็กระรอกเยอะแล้วก็สัตว์ต่างๆเยอะคือคุณแม่ชอบทุกคนถึงแม้จะคุณแม่จะมีความขยะแต่คุณแม่อยู่กับธรรมชาติได้แล้วคุณแม่เรียนรู้คุณแม่เอาจิตวิญญาณตัวเองนะคะไป เอ่อเขาเรียกว่ากลมกลืนกับธรรมชาติได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้แต่คุณแม่พยายามเอาจิตวิญญาณของตัวเองไปเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเพราะว่าเราคือส่วนหนึ่งอยู่แล้วเหมือนหาทางกลับบ้านนะทุกคนตอนเนี้ยคุณแม่ นะคะ มาพ่อมา เนี่ยตรงเนี้ยคุณพ่อก็จะตัดหญ้า นะคะที่ที่บอกอ่ะมันอยู่ในระบบการจัดการนะคะก็คือตัดหญ้าทีละสองครั้งค่ะ มันก็จะเป็นทางเดินทุกคนดู อนาคตนะถ้าใครมาซื้อสบายเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
คือเราทำไว้ให้หมดแล้วทุกคน เนี่ยดูดิผีเสื้อสวยมากเลยแต่ว่าก็ถ้าใครมาซื้อก็อยากให้บริหารการจัดการแบบนี้เนาะพ่อเนาะเพราะว่าคุณจะได้เสพสุขกับความสุขที่หาไม่ได้ที่นี่ผีเสื้อเยอะมากไม่รู้มาจากไหนตอนที่มาอยู่ใหม่ๆไม่มีไม่มีเยอะมีแต่ไม่มีเยอะแต่ทุกวันนี้ทุกคนเหมือนเราอยู่บนสวรรค์ทุกคน ทุกคนรู้ไหมมันคือสวรรค์ดิพอดูเป็นร้อยอ่ะทางเดินอ่ะดู
อันนี้แมงปอแมงปอปีกเสือ
สวยไหมล่ะ
สวย
ตอนแรกพ่อเคยเห็นไหม
ไม่ค่อยมีนะ
แล้วเขามาจากไหนอะ
มาจากสวรรค์
ผีเสื้อ ผีเสื้อเยอะแยะมากมายแล้วท่านผู้ชมดู คือมันเขาเขา ทุกคนรู้จักกฎแรงดึงดูดไหมทุกคนรู้จักคำว่า
นี่แหละ นี่แหละกฎของแรงดึงดูด
เออทุกคน
ถ้าผีบ้ามีไหนผีเสื้อจะมีที่นั่น
เออน่าจะเป็นไง
อ่า
ทุกคนรู้ไหมรู้เชื่อเรื่องของกฎแรงดึงดูดไหมถ้าเราที่ไหนมีความรักที่ไหนมีความเมตตามีความยุติธรรมนะคะหรือว่ามีความเป็นนี่นี่ธรรมชาตินะคะ ข้างในอ่ะทุกคนมันจะเปล่งออกมาแล้วมันจะเป็นพลังงานที่มันจะไปเชื่อมแล้วก็ดึงดูด ออกมาเหมือนทุกคนอยู่กับคนดีทุกคนก็จะได้สิ่งดีๆมันจะมันจะดึงดูดเข้ามา ทุกคนอย่าเชื่อคุณแม่นะแต่ทุกคนลองพิจารณาดูอืม เนี่ยทุกคนดูดิ รู้สึกเป็นอิสระนะพ่อเนาะ
ครับ
เพราะเราได้คุยทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
ดูดิทุกคน เนี่ยดูดิคุณพ่อเขาตัดอ่ะคุณแม่เห็นคุณพ่อมีความสุขคุณแม่ก็ดีใจด้วยด้วย มะละกอก็แบบจากตอนแรกพ่อพ่อจากตอนแรกไหมที่เมื่อวานก่อนเขาสองวันก่อนเขาเหี่ยว
ฮะ
ใบลงอย่างเงี้ย
ครับ
พอเขารู้ว่าเราอยู่ดูจอพ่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 อดูใบเต่งขึ้นมาแล้ว
ครับ
ทุกคนดูดิ ดูใบเต่งอ่ะ เออคือไม่ใบเต่งหมายถึงว่า มันมันบานนะคะใบมันบานเนี่ยแต่ตอนแรกมันงุ้มลงแต่ตอนนี้มันบานอ่ะทุกคนดูดิ อืม เนี่ย มันทุกเห็นอะไรอีกลงไปเล่นน้ำเหรอ
เล่นน้ำ
เนี่ย ดูดิทุกคนเนาะ
ชอบเล่นน้ำ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นไปละ
รีวิวลูกสองคนก่อน
เลียนแบบป้าละ
เขาไปถ่ายตรงนู้นเลย นี่
นางอ้วน
ใช่
นั่น
อ้าวลูกลงไปไม่ได้เหรอคะ ฮะลูกลงไปไม่ได้เหรอ
ทำไมลูกไม่ลงเล่นน้ำเหมือนป้าเหรอ
เพราะเดี๋ยว อ๋อได้ได้ได้ นี่นะคะก็คุณแม่ตัวนี้ก็คุยกับน้องปลาในสายนี้รู้เรื่องแล้วนะคะทุกคนเพราะทักทายกันทุกเช้าบอกรักกันทุกเช้าเลยนะคะก็อย่างที่บอกแหละผีบ้านะคะคุณแม่มันเป็นผีบ้ามนุษย์ผีบ้าแล้วก็เจอผีเสื้อเนาะ เออ
แล้วก็เจอผาบี้
ใช่ พ่อดูท้องฟ้าแจ่มใสไหมพ่อ แจ่มใสไหม
วันนี้ท้องฟ้าใสนะเนี่ยต้องให้น้ำมะละกอแล้ว
บางคนอาจจะรู้สึกว่าธรรมชาติก็คือไม่เห็นมีอะไรนี่เลยแต่ทุกคนลองแบบ มัน คุณแม่เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะทุกคนมันคือมันมีความรู้สึกมันมันเป็นเหมือนทุกอย่างนะคะในจักรวาลนี้มันมันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของคุณแม่คุณแม่รู้สึกเองนะคะว่ามันเหมือนเป็นมันเหมือนเป็นพลังที่อยู่ข้างในมันเหมือนเป็นเหมือนเหมือนทุกอย่างคือพ่อคือแม่คือสิ่งที่เป็นตัวเองอะค่ะมันเห็นมันเห็นนะคะทุกคนแต่มันลึกกว่านั้นคุณแม่ก็ไม่อยากพูดเนาะแต่ทุกคนก็เดี๋ยวจะมีคอมเมนต์ว่าคุณแม่เพ้อเจ้อแน่นอน แต่ไม่เป็นไรทุกคนอืม เนาะ พอมาดูตรงนี้อีกนิดนึง วันนี้พาทุกคนชมนะพ่อเนาะเพราะว่าหลายท่านเห็นว่าเออบางทีเราอาจจะไม่อยู่ที่นี่วันนี้แต่ตอนนี้เราจะอยู่ตลอดไปแล้วนะพ่อเนาะ
เราอยู่จนกว่าจะขายได้ตลอดไปได้ไงคะ
พ่อดูดิ เออนั่นแหละเดี๋ยวพ่อดู ทางเดินตัวนี้นะคะเราก็จะตัดให้เรียบร้อยทุกคนแต่ช่วงนี้ที่มันเห็นนะเพราะว่าเราเพิ่งตัดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วทุกคนแต่พอเห็นไหมมันขึ้นแล้ว
อันนี้ผ่านมาสี่วันมันก็ขึ้นอีกอะครับ
คือเนี่ยจะบอกว่าถึงบอกว่า
เราต้อง
เราต้องวางระบบนะคะแต่ว่าเดี๋ยววันอาทิตย์ แล้ววันเสาร์คุณพ่อก็ตัดอีกแล้วนะคะ เนี่ยต้องต้องวางระบบแบบนี้ทุกคนนะคะไม่งั้นมันไม่ได้งั้นมันเหนื่อยบางคนเห็นแล้ว นานๆถ้าไม่วางแบบระบบแบบนี้นะพอจะตัดพอมันขึ้นสูงปุ๊บนะคะทิ้งไว้นานเนาะแล้วมาตัดเนี่ยเหนื่อยท้อเออมันยาวแบบตัดละแต่ถ้าเราวางระบบอย่างที่คุณแม่พูดเนี่ยมันมันจะทำให้เรามีความสุขนะคะแล้วก็จะทำให้ทุกอย่างเรียบร้อยอืมไปดูมะละกอทุกคน
เราต้องให้น้ำแล้วแม่
ไป ไปเดี๋ยวเราก็จะไปเอา รถมอเตอร์ไซค์ นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปที่รถบ้านจอดเนาะ แล้วก็ไปกินข้าวเช้าค่ะทุกคน รู้สึกมีความสุขมากๆเลยค่ะทุกคนนี่คุณแม่นะคะก็อยู่ที่นี่ด้วยความรักนะคะทุกคนเราไม่ได้อยู่ไปเพื่ออยู่ไปวันๆนะคะแต่คุณแม่นะคะก็คือมีความรักนะคะกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่อยู่ที่นี่นะคะ พอรับรู้ได้ไหม
ครับ
นี่นะคะแบบเต้นระบำเลยค่ะทุกคนดูดิ โอ้ยทุกคนดูดิผีเสื้อเขามาเต้นระบำกับคุณแม่ด้วยดิ อืมน่ารักมากเลยโอเคค่ะทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเรามาดูกันว่านะคะคุณพ่อนะคะแบบว่าเดินระบบน้ำนะคะ ริมรั้วจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็มาดูด้วยค่ะว่าเราสองคนตายายนะคะเอากล่องโฟมมานะคะแบบ จะได้เยอะแค่ไหนนะคะอืมเนาะก็มาดูกันมาติดตามกันนะคะก็สำหรับคลิปนี้พ่อจ๋าจะฝากอะไรไหม
ครับแม่ฝากเลยครับ
อ่าโอเคนะคะทุกคนก็คือว่าขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆนะคะกับการรับชมนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็สิ่งไหนที่คุณแม่พูดไปแล้วแบบว่า เอ่อ เขาเรียกว่า อะไรอะไม่ถูกต้องนะคะก็อย่างเช่นแบบ ล่วงเกินแบบด้วยกายวาจาใจจะตั้งใจก็ตามไม่ตั้งใจก็ตามคุณแม่ขอโทษด้วยนะคะทุกคนนะคะก็อยากให้ทุกคนมีความสุข happy นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็ใช้ชีวิตด้วยกันไปนานๆเลยนะคะจนแก่เฒ่าเลยนะคะอืมจนแบบว่าวันหนึ่งนะคะเมื่อถึงเวลาของคุณแม่นะคะทุกคนเนาะว่าคุณแม่แก่แต่ต้องพูดถึงตอนแก่แล้วเนาะที่คุณแม่บอกตอนนั้นทุกคน คุณแม่อาจจะไม่ จากไปก่อนจากโลกนี้นะคะหรือว่าทุกคนอาจจะจากไม่รู้ชีวิตมันไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ด้วยกันแล้วนะคะเราก็เหมือนอยู่ในโลกเดียวกันนะคะอยู่กับบน ความไม่เที่ยงอนิจจังด้วยกันก็คือมีความสุขไปทุกคนก็มีความสุขตัวเองคุณแม่ก็มีความสุขของตัวเองใช้ชีวิตในแบบตัวเองนะคะก็ อยู่ด้วยกันไปอย่างเงี้ยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มีอะไรก็คุยกันทักทายกันได้นะคะทุกคนอ่ะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย love love ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยค่ะ บ๊ายบาย